ถ่ายวิดีโอยัง
ถ่ายแล้วเหรอ
ร้องเพลงดิ
แฮป ร้องดิร้อง เออเสียงดีเสียงดี
ร้องสองคนมึงอะร้อง
ก็ร้องเถอะ รีบร้องก็ได้ รีบ
มึงอะร้องกูจะร้องให้ตัวเองทำไมล่ะ
เฮ้ยอิง
เหตุปรากฏในคลิปบ้าง
ร้องเนี่ย ไปเรียกอาลีกับไอ้กิมันร้องดีกว่ามั้งกูว่า
เออ
ถ้าพวกมึงไม่ร้องอ่ะ
หนึ่ง ไป กล้องนี้นี่กล้องสด
เยี่ยมยอด
โอ้โห เล่เล่ลงมาหาปริบแป๊บนึง คลิปด้วย
ไม่เลยวะ
เออ จะถ่ายคลิปไปแล้ว รีบเรียก
ทำไม
เร็วเข้า เสียเวลาเนี่ย รถท่า
เอ้ยรีบเรียกเว้ย ไม่รู้ทำไมรีบเรียก
รีบเรียกครับ
อันนี้นะเมื่อก่อนจะขึ้นมาเกิดไปรีบเรียก
ผมถ่ายหน้าตัวเองก่อน เฮ้ยใจเย็นใจเย็น มา
มาเร็ว
มันเกิด
เฮ้ยไอ้เนี่ย
อะไรดู
อะไรวะ
เค้ก เค้กหน้านี่
ปิดประตูปิดประตู แล้วเอาขนมมาด้วยขนมมาเอาขนมมาเอาขนมมามาเรียงด้วยมันจะได้แบบดู
เทียนเขาเองแทนเขาเอง
เฮ้ย
หรูหราหน่อย
เออ
มา
เรียบขนมที่
ถ่ายลงเฟซเลยขนมเปี๊ยะมาให้
โคตรโคตรปองเปลือก
อะไรไม่เทโรยไปเลยอะ
โอ้ยโรยมันก็เปื้อนอะไร
เดี๋ยวมันตัดต่อเอง หรือเปล่า ผมคงขี้เกียจอะตามตรง
เต็มไปหมดแล้ว อันนี้ต้องใส่แต่ขนม
ขี้เกียจลงเลย
เค้กขนม
นี่คงต้องตัดละลงเลย อ่ะทำไมขี้เกียจ
แล้วมาแล้ว อันนี้แอบอยู่
ยัง
อยากได้คลิปสดๆอะ
ยังไม่ได้จุดเลย
ปิดไฟปิดไฟ
โหเวอร์วัง
เออรีบปิดไฟดิ ปิดไฟ
เอาแค่นี้พอ
เออ
อืม
ถ่ายยัง
อืมเชิญร้องเพลงครับ
เริ่ม เริ่มเลยร้อง
ไอ้
เยอะ
เลย
ไอ้นี่กับ
Happy birthday to you
ขอมุมดีๆหน่อย
Happy birthday
Happy birthday to
เอาเนี่ยรีบร้องเดี๋ยวร้อง
เฮ้ยมันไม่เห็นใครเลยวะ
you
จอมันแคบไปปะเนี่ย
เป่าเป่าให้ดับเป่าให้ดับ
เอาใหม่เรียกใหม่เรียก
เฮ้ยยังไม่ได้ถ่ายเลย
เอาว่าเกิดถามว่าเกิด
ใหม่
แล้ว
กระเป๋ามา
เอาเหมือนป้ายัดใช่ไหมเป่าเสร็จปุ๊บเอาโบ๊ะหน้า
อ่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม Happy
Happy birthday
อืม
birthday to
to you Happy birthday to you
you Happy birthday to you Happy birthday Happy Birthday
Day
Happy birthday to you
Day to you แป๊บนึงเหรอ Happy birthday
Birthday to
to you
you
ความหน้า
ช่วยกันเปล่าใช่ไหมเปิดไฟ
ตัวประกอบว่ะ
เปิดไฟเปิดไฟกินได้กินได้นะ
ถ่ายต่อใช่ไหมเนี่ย
เปิดพัดลมด้วยเปิดพัดลมด้วยเปิดพัดลม
ถ่ายต่อใช่ไหมเนี่ยป๋า
ไม่รู้อ่ะ
มันตายแล้ว
ไหนเหรอ โอเคไม่เป็นไรไม่มีใครเชื่อมัน
ชื่นใจชื่นใจ
อ่ะกิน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 
กินกินกิน
กด
อุ้ย